สวัสดีนะครับ มื้อนี้เฮามาอยู่กับนายแสนดีนะครับ มื้อนี้มาเฮ็ดหยังครับ
ใส่เหยื่อฮวกครับผม
ใส่เบ็ด
ใส่เบ็ดครับ ปักเบ็ดนะ
ใส่เบ็ดเหยื่อฮวกนะครับ ดึบๆๆเลย
ฮวกยุบๆเลยนะ
ฮวกมาแต่ไสครับ
ฮวกตลาดครับ 15 บาท ใส่ได้สอดแจ้งครับ โอ้ย ไม้
ใส่เบิดนี่ก็พอบ่ครับนี่
พอแล้วครับ ใส่เบิดนี่ครับ ก็ตามนี้เลยครับ ก็หางมันครับ เบ็ดก็ดำคือคนแล้วนะครับ
โอ้ ยังบ่ตายเลยนะครับ ดิ้นดึบๆเลยเนาะ
เสียบนะ คันถ้ามันถอนไปก็ยังว่ามันตัวใหญ่แน่เนาะ ต้องเสียบดีครับ เอ้า ฮวกหลุด
<laughs> โอ้ย ตายแล้ว อุปสรรคในการหากินนะครับ ก็คือเจ้าถิ่นนะครับ เจ้าถิ่น เจ้าถิ่นแฮง
ขาดบ่ได้เนาะ เบียร์เหล้านี่เนาะ
มาหาหยัง โอ้ ของแท้ตัวนี้ มาหากินมันบ่นี่ นึกว่ามาใส่มองซั่นดอก เอาตรวจค้นนี่สิ่งผิดกฎหมายมา <laughs> แบบหมานนะครับ หมานหยังก็หมานช้าง
หมานช้าง
เพิ่นได้ช้างมา
ช้างตัวหนึ่งแล้ว
พอละ บ่ใส่ละ
เมื่อยแล้ว
ตอนนี้ก็ใส่แล้วนะครับเนาะ ยังไงครับบัดนี้
คันคายขนาดครับ หาแนวแก้คายมันบัด
<laughs> สิมายามตอนไหนครับ
ละทุ่ม 2 ทุ่มหมดแล้วครับบัดนี้
อ๋อ จักทุ่ม 2 ทุ่มนะครับ
แม่นๆ
ก็เจอกันอีกทีหนึ่งตอน
ครับ มาเบิ่งกันทุ่ม 2 ทุ่มละ
ครับผม เราเจอกันอีกครับว่าสิได้ปลาหลายบ่ครับ ก็ถึงเวลาแล้ว เวลาตอนนี้ประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนะครับ
ครับผม พ้อกันอีกรอบนึงครับ
เราก็จะไปยามเบ็ด
ครับบัดนี้
ยามในที่นี้ไม่ใช่ security หรือ รปภ. นะครับ ยามนี่ก็คือไปเก็บเบ็ดนั่นเองนะครับ โอเคครับ
บ่ได้เก็บครับ ไปใส่เหยื่อ
เขามีสมาชิกเพิ่มแล้วครับ สมาชิก ผมตอนนี้เขาก็มาฮอดหม่องสิยามเบ็ดแล้วนะครับ
ยังอยู่ ยัง ยัง ยัง
ยังเหลือ
ไปทำเบ็ด
<laughs> โอ้มันดึงไปได้เนาะ โอ้บ่ได้ใส่บ่ได้ใส่บ่ได้ใส่
เอ้ย ผมมองกับ
หลังนึงอยู่นี่ มองดูมองดูหลังนึงอยู่นี่เป็นยังไง ยังอยู่บ่ใส่เงีย ยังอยู่ครับเงียยังอยู่ มือ หนาวคือข่อยไว้
ทีมงานอนอัวนะครับอนอัว
ยังบ่เพื่อน เงียยังครับผม
เดี๋ยวนี่ยังเหลือนะครับไม่ติดนะครับ บ่ติดบ่ติดพี่น้อง
ครับ
อุ้ยสายก็มาทางผีอยู่
โอ้เงียหล่อนครับผมปลาก็อีกกาดเอาเลยล่ะเที่ยนึง
อันนี้ก็บ่ได้ปลาแล้วก็มาใส่เหยื่อใหม่เนาะ
Okay.
โอเคครับทิมไว้มันดิ้นดาวๆ โอเคครับ
ลักษณะนี้นะครับผม
ไป ต่อไปครับ
เห็นไหมเพื่อน
มาเด้อพี่น้องเลย ปลาบัว
เอาละครับพี่น้องครับ
โอ้
ของไงครับผม
มาครับแหกมานครับแหกมานปลาตัวแรกปลาบูเนาะ
ตัวแรกครับผม แนวใส่เข้าอยู่ใส่แล้ว
นี่เดียว ปลาว่ามัน3 โล
โอ้หางถึงยังกัดบุครับนี่ สิบ่สวบหวกเบิดบ่เนาะบัดนี้เนาะ
โอเค บ่มีบ่ได้เอาเนื้อใส่มาพี่น้อง
ของตัว
บ่ได้มันแจ้งสุดแล้ว
เขาเปลี่ยนมาอีกเลย
เหยื่อยังมา
ยัง
ยังอยู่นะครับ คือเก่าเนาะอยู่คือเก่า
ไป
บ่ได้ปลากับมกฮวกกันแล้วพี่น้องมกฮวกเหยื่อเนี่ยแหละ
ดึงมึงดูเพื่อน โอ้สงสัยถือบ่ลากไปแหบแล้ว
เงียบแล้ว
เรียบร้อยครับ
มันดึงหมด
ใส่ไหมใส่ไหม
ใช่ไหม
ปลายัง
หามัน
โอเคบ่ได้ใส่ไหมนะครับ
พันไว้โพดบ่เพื่อน
มื้อเช้าเขาจังมายามใหม่
ฝรั่งลักยามเบ็ดหมดแล้วเหรอ ฝรั่ง
ทีมงานเท่าไหร่นะครับอย่างหน่อยต้องได้จัก8 โลแล้วมื้อนี้จังสิพอกิน
โอ้ถือลากไปเรียบร้อยนะครับ
เบ็ดก็บ่ยังครับ
โอ้ยัง
มันกินเหยื่อเนาะแต่บ่ยังเนาะ มื้อนี้ก็จังมาว่ากันใหม่
เตรียมเงียไว้มื้อเช้าครับ
แก้ค่ายหลายโพด
เมาคนวะ
แก้ค่ายหลายโพด
ปลามันก็มากินเหยื่อวะ
นี่ไงครับดึงดู
โอ้โห
ดู
หวกดึงครับโอ้โหเห็นว่าครับปลา
เป็นหวกดึงนะครับ โอ้ตัวปลาเห็นบ่พี่น้อง
โอ้ยนี่มาซีดเอาเด้อมืออื่นปากกาเนี่ย
คนลักยามหมดหรือยังไง
ฝรั่งเหรอ
อีหยังนี่โอ้พญานาคพญานาค นี่ไหม
โอ้ข้ามืออยู่หั่นนะ
โอ้
โอ้ย
ปลาบ่มีอยากโต
ได้บ่ครับ โอ้
นี่ครับเพิ่นมาการปลาครับ
ได้มึงเนี่ย โอ้อิหยังโอ้หอยโอ้เพิ่นได้หอยครับเพิ่นได้หอย
ว้าว
พวกเราท่านได้หยังอยู่ เอาก็สรุปแล้วก็มื้อนี้ก็ได้ปลาบูตัวเดียว นะครับกับเดือกับหวกที่เราซื้อมาอยู่ตลาดครับสรุปแล้วมื้อนี้กับบ่ได้นะครับได้ปลาบูตัวเดียวกะเฮ็ดจังไดกับมันครับ
ปล่อยแล้วครับผม
โอเคเนาะครับ
มื้ออื่นเช้าบ่ได้มีพ่อไหม
เฮาบ่พอกินเฮาก็ปล่อยเนาะครับแบบว่าให้มันขึ้นสู่ธรรมชาติคือเก่าเนาะโอเคครับเฮาก็สิปล่อยถ้าเฮาพอกินเฮาก็สิกินนะครับแต่ถ้าบ่พอกินเฮาก็ปล่อยซะนะครับจะได้เฮาก็ได้หากินอยู่นี่อยู่แล้วขึ้นสู่วัฏจักรธรรมชาติต่อไป โอเคนะครับการหากินมื้อนี้ก็โอเคแบบบ่ตามเป้าหมายนะครับบ่ได้ตามที่คิดมือใหม่นะครับถ้าเฮาได้ไปหากินอีหยังก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งนำเนาะสำหรับ EP นี้นะครับเฮาก็อนอัวเพียงเท่านี้นะครับเนาะเฮาสิไปอนอัวอยู่ไสใน EP ต่อไปนะครับติดตามชมอีกทีหนึ่งนะครับ ครับผมสวัสดีครับเจอกันอนอัว EP ต่อไปครับ โย่
ไอ
ครับผม
สวัสดีครับผมมื้อนี้กันนายแสนดีนะครับ
ครับ
มาแนะนำแนวจับปลาสำหรับของคนภาคอีสานครับผม
ครับผมภาษาอีสานเรียกว่าอย่างครับ
สุ่มครับ
ซุ้มซุ้มนะครับภาษาอังกฤษเอื้อนว่าอย่างไรครับ
แรนดอมครับ
แรนดอม
ใช่ครับ
โอเคภาษาอีสานว่า
สุ่มครับผม
ภาษาอังกฤษเรียกว่า
แรนดอมครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับผม
สนิทก็เอานะ